สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่เกม 7 บาปเป็นอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำทีมที่ใช้ฟาร์ม Final Boss Drole กับ Gloxinia ที่จบภายใน 2 turn ให้กับเพื่อนๆกันนะครับ ก็สำหรับทีมนะเพื่อนๆบอกเลยว่า รอบนี้เนี่ยทีมฟาร์มโคตรง่ายครับ ซึ่งแน่นอนว่าห้องที่เราจะฟาร์มเนี่ยจะเป็นห้องระดับ challenge นะครับหรือว่าระดับสูงสุดนะ เพราะว่า ของที่เพื่อนๆจะต้องแลกเปลี่ยนในร้านค้านะครับ ส่วนมากของดีๆเนี่ยมันจะต้องใช้เหรียญจากห้อง challenge เท่านั้นนะครับ เป็นเหรียญสีทองแบบนี้นะ แน่นอนว่ามันก็จะมีของบางอย่างนะครับที่จะต้องใช้เหรียญเงินแลกเหมือนกันนะ และสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็จะเป็น costume ของโดรนะครับมันจะอยู่ในร้านค้าทั้ง 3 ส่วนเลยนะครับ ส่วนชุดเนี่ยจะต้องใช้เป็นเหรียญทองนะครับ แต่ว่าส่วนหน้ากับอาวุธจะใช้เป็นเหรียญเงินครับ และสำหรับทีมที่ใช้ทำคะแนนนะครับ ถ้าใครที่อยากจะได้อันดับดีๆนะครับ ก็ต้องเป็นเซตนี้เลยเพื่อนๆ มันจะมีอยู่ 2 เซตครับ จะเป็น King แดงนะครับล็อกกับโกเทอร์ฮาโลวีนเลยครับ ส่วนตัวที่ 3 เนี่ย อันนี้มันจะสลับเพื่อนๆ สามารถใช้เป็นคิสนะก็ได้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะเร่ง damage นะ ส่วนใครที่อยากจะ safe นะครับ ก็สามารถมาเล่นเป็น Elizabeth เขียวได้นะครับสำหรับคนที่ได้คะแนนสูงสุดเนี่ยเขาใช้เป็น Elizabeth นะเพื่อนๆ แต่ว่าผู้เล่นส่วนมากนะครับ ถ้าดูใน top 10 เนี่ย ตัวที่ 3 เนี่ยเขาจะเลือกเป็นคิสนะเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนตำแหน่งที่ 4 นะครับ จะใช้เป็นเดดเพียสนะ ที่เอกลักษณ์ของเขาสามารถลดความต้านทาน cri พร้อมกับลดป้องกัน cri ของศัตรูได้ทั้งหมด 30% นะครับ ซึ่งความสามารถของมันก็คือจะให้ศัตรูเนี่ยโดน damage ง่ายขึ้น แล้วก็โดน damage ได้แรงมากขึ้นนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เราจะไม่ได้ไปลองทีมนั้นครับ เพราะว่าทีมที่เราจะมาเล่นเนี่ยจะเป็นทีมฟาร์มจบใน 2 turn เพื่อนๆ ซึ่งการฟาร์มของรอบนี้เนี่ยง่ายมาก เพราะว่าเราสามารถใช้ฟาวดินเพื่อนๆ สีฟ้าตัวนี้นะครับ มาเล่นเกตไม้ตายเพื่อจบใน 2 wave ได้เลยครับ แน่นอนว่า key เนี่ยคือฟาวดินฟ้าใช่ป่ะ ส่วนอีก 2 ตัวที่เพื่อนๆพ่วงไปด้วยนะครับ จะต้องเป็นตัวละครที่มีท่าไม้ตายหมู่แบบรุนแรงนะครับ ก็จะสามารถจบได้ใน 2 turn นะ แต่ข้อควรระวังของบอสตัวนี้นะครับ ก็คือบอสตัวนี้เนี่ยเขาจะลด damage ที่ได้รับจากเผ่าเทพอสูรนะครับลงถึง 500%นะ เพราะฉะนั้นใครที่จะเอาดัตร่างต่างๆมาฟาร์มเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่สามารถใช้ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนไปใช้เป็นเผ่าอื่นนะ และตัวละคร support ตำแหน่งที่ 4 นะครับสำหรับ sup ตำแหน่ง 4 เนี่ย ผมมี 2 choice ให้เพื่อนๆเลือกครับสำหรับ choice แรกนะครับ ก็จะเป็นเดดเพียนะครับ เหมือนกับทีมทำคะแนนเลยเพื่อนๆ จะสามารถทำให้ติด cri ง่ายขึ้น แล้วก็เพิ่ม damage critical นะครับ แต่สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองแรงอยู่แล้วนะครับ อยากจะให้การันตีติด cri แบบชัวร์ๆเนี่ย ผมก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่น่าสนใจไม่แพ้เดดเพียเลยนะครับ แล้วก็ ในการลงพวกบอสต่างๆเนี่ยใช้ค่อนข้างบ่อยเลยนะ ถ้าช่วงหลังใครที่ติดตามดูคลิปผมนะครับ นั่นก็คือสเลเดอร์แดงครับสำหรับสเลเดอร์แดงนะครับจะมีความสามารถบีบคั้นอยู่ครับ เมื่อเริ่มต่อสู้จะสามารถลดต้าน cri ของศัตรูทั้งหมดเท่ากับอัตรา cri ของตัวเองได้นะครับ ซึ่งของเดดเพียนะครับมันลด 30% ใช่ป่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราใช้สเลเดอร์นะครับ ถ้าเราบิวสาย cri มานะครับ อย่างของผมเนี่ยอัตรา cri อยู่ที่ 122%นะ คือศัตรูเนี่ยก็จะโดนลดต้าน cri ไป 122 นะครับ แทบจะเรียกได้ว่าการันตีติด cri เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนเซตการ์ด artifact ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นเซตประจำเลยครับ เพิ่ม damage ที่สร้างเลเวล 5 นะครับ จะสามารถเพิ่ม damage ที่อัศวินพวกพ้อง สร้างแก่ศัตรูได้ 5%นะครับ และสำหรับอุปกรณ์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้เป็นเซตโจมตี cri damage ได้เลยนะครับ ถ้ามีนะ อาจจะใช้เป็นเซตโจมตีป้องกันก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำเพิ่มนะ ก็นี่ครับ Ultimate Escanor ผมเนี่ยก็จะเป็นเซตโจมตี cri damage เหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆคือตัวโจมตีเนี่ยใช้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะ ส่วนฟาวดีเนี่ยไม่ต้องใส่ของนะครับ และสุดท้ายหัวหน้าสเลเดอร์นะครับ แน่นอนต้องใส่เป็นเซตเพิ่มอัตรา critical นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ทำนะครับ เราคิดจะลองทำเนี่ย เพื่อนๆไปหาของระดับ C นะครับ สามารถแลกได้ในร้านค้า PVP เพื่อนๆ เลือกส่วนได้เลยนะครับ เวลาที่เพื่อนๆรีเปลี่ยนออฟความสามารถ reset นะครับ มันจะใช้เพียงแค่เงินโกเท่านั้นเองครับ ส่วนอาหารที่กินเนี่ยก็สามารถกินเป็นเพิ่มพลังโจมตีได้เลยนะครับสำหรับคนที่มั่นใจในค่าพลังเนี่ยอาจจะไม่กินก็ได้นะตรงนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลย แล้วก็ข้อควรระวังสุดท้ายครับสำหรับใครที่ของแน่นนะครับ ให้เพื่อนๆลองดูนะ เอาค่าพลังของเราเนี่ยให้ต่ำกว่าบอสไว้ครับ เพราะเวลาที่เริ่มต่อสู้นะครับบอสมันจะได้หวดเรามาเลย เราก็จะได้ใช้ ulti ได้แบบทันทีเลยนะ นอกจากนี้นะครับสำหรับตัวที่เพื่อนๆต้องการให้ใช้ ulti ในห้องแรกเนี่ยให้ไวทางซ้ายมือสุดนะครับ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้เลยครับ 3 2 1 ไป นี่ครับ เข้ามาก็ง่ายๆเลยครับ รอศัตรูหวดเรานะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดู น่าจะตายแหละ ใช่ไหม โอเค สวยครับ พอดีนะ ฟาวดินผมเลเวล 90 ด้วยนะ คือบางตาเนี่ยอาจจะไม่ตายได้นะครับ ก็มา นี่ครับสเลเดอร์โดดเข้ามานะครับ ก็สำหรับ pattern นี้คือฟาวดินผมอะมันมีการขึ้นมือ3ใบนะครับ เพราะฉะนั้น ulti มันก็เลยมาคู่ 2 ตัวเลยนะ เราก็ใช้อันเดียวครับ ไป ห้องแรก นี่ครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ก้าวสู่ห้องที่2นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย มา ulti ไปครับ แล้วก็จบครับ แค่นี้เลยเพื่อนๆ ฟาร์มโคตรง่ายนะครับ ซึ่งทีมฟาร์มที่ใช้ Ultimate Escanor เนี่ย คะแนนที่ได้นะครับ จะประมาณ 3,000 เพื่อนๆ 2,000 ปลายๆถึง 3,000 นะครับแถวๆนี้นะ เนี่ยครับ อันนี้ผมได้ 2,900 นะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี Ultimate Escanor นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าไม่จำเป็นต้องเป็นป่า Ultimate เพื่อนๆ ขอแค่เป็นตัวละครที่มีท่าโจมตีหมู่นะครับ ulti level สูงๆเนี่ยให้ damage cover ปิดศัตรูได้เนี่ยคือโอเคหมดเลยนะครับ อ่ะก็มาดูทีมนี้ครับ รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอินดี้หน่อย เดี๋ยวจะใช้เป็น King Valentine นะครับ ซึ่ง King Valentine ของผมเนี่ย ulti แค่เลเวล3เพื่อนๆ นี่นะครับเลเวล3เท่านั้นนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ g o t e r Face นะครับ ส่วน setup อย่างอื่นก็คือเหมือนกันทั้งหมดเลยนะ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาลองทีมนี้ครับ โอเค ก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ <laughs> ฟาวดิน3ใบอีกแล้วนะครับ ตายไหม โอ้โห โอเค พอดีนะครับ ก็มา เดี๋ยวรอบแรกเนี่ย เดี๋ยวผม ulti เป็น King ไปเลยนะครับ โอเค ไปครับ 2ใบนี้แหละ จบ โอเค เรียบร้อยครับ 700,000 นะ เข้า turn นะครับ <laughs> ติดพิษตายครับ เรียบร้อย ก็มาห้อง2ครับ ห้อง2ก็ต้องตีเสริมไปหน่อยนะ เอาชัวร์นะครับ เพราะว่าโกเทอร์เนี่ยผมก็เป็นเซตเลือดป้องกันนะครับ <laughs> ไม่ได้เป็นเซตโจมตีอะไรเลยนะ ตีไปครับ ตายไหม โอเคเรียบร้อยครับ โอ้โห King ตีตัวติด debuff นะครับ แรงขึ้น3เท่าเพื่อนๆ โคตรแรงนะ อ๋อ และสำหรับคนที่ขี้เกียจเล่นนะครับ ถ้าอยากได้คะแนนสูงๆหน่อยเนี่ย ให้ใช้ตัวปิดเป็นเผ่ามนุษย์ที่ไม่ใช่ป่านะครับ จะได้ damage ประมาณ 3,800 มั้ง จากที่ผมลองใช้เป็นบรรนรกมาปิดดูนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปฟาร์ม Final Boss จบภายใน2 turn นะครับ วันนี้เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆมีตัวละครแบบไหนนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶた。